แล้วมดก็มายืนอยู่ที่นี่นะคะร้านกาแฟอั่งตี๋ค่ะ บรรยากาศร้านก็จะเป็นเหมือนเป็นมินิมอลเนาะเป็นโทนไม้แล้วก็เป็นพื้น loft ขัดมัน ร้านกาแฟตกแต่งดีๆอย่างเงี้ยอยู่ในวัดมันเป็นเรื่องที่เหลือเชื่อนะว่าเป็นวัดจีน สวัสดีค่ะมดขอเรียกว่าเป็นสวัสดียามเช้านะคะ morning ในเช้านี้เพราะว่า มดตื่นมาเพื่อจะมาร้านกาแฟร้านหนึ่งค่ะซึ่ง location มหัศจรรย์มาก location อยู่ที่พระตำหนักเจ้าแม่กวนอิมโชคชัย4นะคะ ทุกคนอาจจะงงเอ๊ะหรือว่ามดจะมาไหว้พระจีนเปล่าค่ะมดตื่นเช้ามาเพื่อการนี้แล้วมดก็มายืนอยู่ที่นี่นะคะร้านกาแฟอั่งตี๋ค่ะก็ได้ยินสมคำล่ำลือมาว่าเป็นร้านกาแฟแนว specialty นะคะคือเป็นร้านกาแฟเฉพาะทางมีเมล็ดพันธุ์มีทั้ง blend แล้วก็มีทั้งซิงเกิลนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าแบบไหนที่จะแนะนำให้ลองชิมดูหรือว่าแบบไหนที่ได้รับความนิยมนะคะก็เดี๋ยวตามมดมาเลยนะคะ มาเช้าจัดยังไม่ได้เปิดแอร์เลย <laughs> วันนี้เช้าไป ยังไม่พร้อมที่จะดื่มกาแฟนะคะก็เลยสั่งเป็น โกโก้เย็น ที่นี่ที่ดูแล้วเมล็ดน่าจะใช้ของจากร้าน Bottomless นะคะ Bottomless ก็ อ้างอิงนิดนึงว่าเป็นร้านที่ มีโรงคั่วกาแฟเองนะคะเจ้าของก็เป็น Specialty เหมือนกันนะคะอยู่แถวเมืองนนท์แสดงว่าเมล็ดร้านนั้นดีร้านที่อังตี้ก็เลยใช้ที่นี่เหมือนกันค่ะ อันนี้ก็จะให้ดูบรรยากาศร้านนะคะ บรรยากาศร้านก็จะเป็นเหมือนเป็นมินิมอลเนาะเป็นโทนไม้แล้วก็เป็นพื้น loft ขัดมัน มันดูแบบง่ายๆอ่ะแต่ว่าเนี่ยร้านกาแฟที่ดีก็คือบรรยากาศปลอดโปร่งสะอาดแล้วก็เป็นร้านที่เป็น มีชั้นลอยนะคะ ยกระดับสูงเลย แต่งร้านสวยๆ นี่มันก็ได้ โกโก้เย็นนะคะ รสชาติดีมากจริงๆเลยหลังจากที่เมื่อกี้มดได้ไปที่เคาน์เตอร์นะคะก็เลยได้ แอบถามพี่ๆบาริสต้าว่าร้านมีประวัติความเป็นมายังไง มดก็ต้องถามตรงๆเลยว่า มดแค่แปลกใจว่าร้านกาแฟตกแต่งดีๆอย่างเงี้ยอยู่ในวัดมันเป็นเรื่องที่เหลือเชื่อนะว่าเป็นวัดจีน คุณพี่บาริสต้าก็เลยบอกมาว่าเจ้าของเป็นหลานเจ้าอาวาสค่ะ <laughs> ซึ่งเป็นเรื่องเซอร์ไพรส์นะ ก็ ส่วนที่เมล็ดใช้ของ Bottomless เพราะว่า ให้ Bottomless มาเซตเครื่องให้แล้วก็มาบริหารจัดการสูตรให้นะคะก็จริงๆแล้วก็ถือว่า เมล็ดจากโรงงานแล้วก็เจ้าของเมล็ดนี่เองเนี่ยมาคุมการผลิตก็ ค่อนข้างที่จะเป็น specialty พอสมควรแล้วก็เมนูที่ ขึ้นชื่อเลยมาเรียกว่าเป็น signature ของที่นี่เลยก็คือเมนู คาปูบอมก็คือคาปูชิโน่เนี่ยค่ะเอาไปปั่น แล้วก็โรยด้วยผงโกโก้แต่ว่าบน top ของคาปูบอมเนี่ยมันเป็นฟองอากาศ แล้วฟองอากาศถ้าคุณไม่รีบดื่มเนี่ยฟองอากาศมันจะแตกผงโกโก้ก็บึ้มขึ้นมาอันนี้ว่าไม่ได้ลองนะเพราะว่าจริงๆว่าไม่ใช่คอกาแฟจ๋าๆแต่ว่าพี่ก็แนะนำมา แล้วก็ส่วนใครที่ยังเลือกเมนูไม่ได้เนี่ย ก็จะมีเมนูที่เป็นแนะนำก็คือเมนู อเมริกาโน่ส้มนะคะที่จะขายดีแล้วก็อเมริกาโน่มะพร้าว แปลกดีเดี๋ยวนี้คนเขากินอะไรเป็นฟิวชั่นนะ ค่ะก็ยังไงเดี๋ยวมดขอชิมโกโก้ก่อนแล้วก็เดี๋ยวว่ากันว่าฉันพาขึ้นไปดูที่ชั้น2เป็นยังไงบ้าง ค่ะแล้วก็มดมาอยู่ที่ชั้น2นะคะอันนี้มันก็งงว่าข้างล่างก็ดูล้อแบบดิบๆนิดนึงเนาะแต่ข้างบนมาหวานหวานโทนน้ำตาลมินิมอล เมื่อกี้หลังจากที่มดได้คุยเรื่องเครื่องดื่มไปแล้วนะอันนี้ก็จะคุยเรื่องอาหารนอกจากที่นี่เนี่ยจะมีเครื่องดื่มที่แบบแนะนำว่าเป็นเมล็ดดีเป็นซิงเกิลแล้วก็เป็น blend ดีแต่มันมีอาหารที่เป็นเมนูขายดีคือข้าวกะเพรา ใครจะไปเชื่อว่า ร้านกาแฟขายข้าวกะเพราได้เป็นเบอร์หนึ่งแล้วก็เป็นพวกข้าวไข่ข้นนะคะมว่ามันดูฟิวชั่นดีนะแต่ก็ ลองแนะนำดูพอดีวันนี้มดไม่ได้ทานอาหารเป็น main course ที่นี่แต่ว่าถ้าเพื่อนๆได้ทานเนี่ยก็ลองมาลองดูได้พี่บาริสต้าแนะนำว่าข้าวที่นี่อร่อยไม่แพ้ใครเลยนะคะ ขาจะสั่นๆเพราะเพิ่งไปเล่นเซิร์ฟมาเมื่อคืน <laughs> ขาสั่น หลังจากที่มดดื่มกาแฟเสร็จแล้วนะคะก็ ร้านอั่งตี๋แค่ตรงข้ามมาก็เป็นพระตำหนักเจ้าแม่กวนอิมพันมือนะคะข้ามมาแค่มีถนนกั้นเท่านั้นมีเวลาก็เชิญมาแวะนมัสการเจ้าแม่กวนอิมมาขอพรแล้วก็มาชม เป็นหินอ่อนทั้งหลายนะคะก็ซึ่งแปลกตาสำหรับมดนะ ยังไงก็ขอฝากติดตามรายการ Mod_e_Mode โหมดอีมดนะคะ ใน IG Facebook หรือว่าจะเป็นใน YouTube นะคะ แล้วก็คราวหน้ามดจะพาไปที่ไหนติดตามชมกันดูค่ะ หรือถ้าเพื่อนๆมีข้อเสนอแนะอะไร อยากจะให้พาไปไหน ติดต่อมาได้เลย รับฟังทุกความเห็นนะคะ วันนี้มดก็ขอจบที่วัดเจ้าแม่กวนอิม พระตำหนักเจ้าแม่กวนอิมพันมือนะคะ ขอบคุณมากค่ะ เจอกันใน EP ต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ